เย้ยคุณทำอะไรอ่ะ ชื่อคุณอะไรครับ
ตังภูครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ละออเอี่ยม
Oh my god ชื่อคุณอะไรครับ
คุณภูครับ
ชื่อจริงชื่อคุณอะไรครับ
คุณภูริทัศน์ครับ
อะไรนะ
คุณภูริทัศน์ครับ
อะไรนะ
คุณภูริทัศน์
อะไรนะ
คุณภูริทัศน์
<laughs> วันนี้คุณจะมาสอนอะไรผมมา
ผมจะทด
ฮะ
สอบว่าคุณตอบได้เปล่า
โอเคอ่ะคุณอ่านก่อนนะ
The cow are in the อะไร
โหยคุณอ่านก่อนสิ ผมก็ไม่รู้อ่ะ
The cow are in the อะไร
มีให้เลือกไหมครับ
ผมมีตัวช่วยหนึ่งตัวช่วย
คืออะไรครับ
The cow are in the field
อืม
ตัวช่วยหมดแล้ว
อ้าว <laughs> แปลว่าอะไรครับ
ตัวช่วยแปลว่าการช่วย
The cow
The cow are in the field.
แปลว่า
Field คือสนามหญ้า field อะ
อืม ทั้งประโยคแปลว่าอะไรครับ ทำไมครับ ฝูงวัวใช่ไหมครับ
วัวอยู่ที่สนามหญ้า
สนามหญ้าอ่ะถูกต้องอ่ะสะกด field ให้ฟังหน่อย F
F I E
ดูเลยครับ ดูที่กระดาษ
L D
อ่านว่า
Field
แปลว่า
สนามหญ้า
โอเค
ผมรู้ว่าเขียนตรงไหนรู้ไหม
อืม
จากตรงไหนรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับ
นี่ไงมันมีบอกอยู่
อืม โอเค อ่ะคำต่อไป ประโยคต่อไป น้องภูครับ ไม่ต้องถามมามาแล้วครับภูอ่านให้มามาฟังเลย โอเคไหม
ไม่ครับตัวช่วยหมดแล้วไง
ไม่ ผมยังไม่เล่นตัวช่วยอ่ะ ผมจะให้คุณอ่านก่อน โอเคนะ อ่ะอ่าน
ทำไม ผมอ่านแล้วคุณ
จะได้จำได้
ก็จะอ่านใช่ไหม
ใช่ อ่านวันอื่นผมจะอ่าน
The duck are in the pond.
หืม
The duck are in the pond.
อ่า แปลว่า
เป็ดอาศัยอยู่ที่บ่อน้ำ
โอเค อ่ะ ต่อไป
ดาคุณ The hen are in the อะไร
ไม่รู้เลยอ่ะ มันยากอ่ะ ผมไม่รู้จริงๆ คุณช่วยผมหน่อยได้ไหม
งั้นข้อนี้ผมให้คนอ่านข้อนี้ผมอ่าน The hen are in the coop. The pig are in the piglet.
หืม
The pig are in the piglet.
หืม
เอ้ย The pig are in the pig pen.
อืม
อันที่สอง
เมื่อกี้ the hen น่ะยังอ่านยังไม่ได้แปลเลยว่าแปลว่าอะไร อ่าน the hen ก่อนครับ
The hen are in the coop.
แปลว่าอะไรครับ
แปล
The hen คืออะไร
ว่า ไก่อาศัยอยู่ที่เล้าไก่
อยู่ที่เล้าไก่ใช่ไหม หรือในกรงใช่ไหม
ใช่ ใช่
ต่อไป
The pig are in the pig pen.
อีกทีครับ
The pig are in the pig pen.
แปลว่าอะไรครับ พริกคืออะไรครับ
หมูอาศัยอยู่ที่โคลน
โคลนใช่ไหม
ใช่
โคลนเป็นสีอะไรรู้ไหม คุณรู้จักไหม
น้ำตาล
เลอะเลอะใช่ไหมครับ
ใช่สีน้ำตาล
อืม
ถูกหรือผิด
ถูกสิ
เย้
ต่อ
ครั้งนี้ให้คนอ่าน ผมบอกแล้วว่า
แต่ว่าผมไม่ได้เรียนน่ะ ถ้าคุณไม่ช่วยผมแล้ว ผมก็อ่านไม่เป็นเลย
อันผมให้การบวกเลขคนทำเองแล้วผมเฉลย
อ่านครบยังอะครับ
อันนี้ The horse are in the stable.
Stable
Stable.
stable
The horse are in the stable.
Stable แปลว่า
ไม่รู้
ดูรูปสิ ม้าเขาอยู่ในไหน
มาอาศัยอยู่ที่เล้าม้า
คอกม้า
ม้าอาศัยอยู่ที่คอกม้า
โอเค เก่งมากเลยนะ รู้ไหม ไหนสะกดคำว่า stable ก่อน S
S T A B L E stable.
Stable
Stable.
คอก
คอก
คอกอะไร
ม้า
คอกหมู
คอกม้า
คอกม้าถูกต้องครับ
คอกหมูอะไร หมูมันอยู่ที่นี่เหรอ
คูบ คืออะไร สะกดคำว่าคูบหน่อย
เล้าไก่
C อะไร
C O O P กูบ
แปลว่า เล้าหมู
ผิด
แปลว่าอะไร
<laughs> แล้วไก่
เล้าไก่ถูกต้อง บ๊ายบา
บ๊ายบายทำไมคุณชอบเรียกว่าเราหมูตลอดเลย
ย ผมแกล้งคุณนะอยากให้คุณยิ้มนี่นา
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย